มันแดดไหมลูกเดี๋ยวยายปิดประตูกระจกให้ มันแดดตรงนี้ไง นี่ไง นี่ไง ยายดูตุสิ ตุสิ ปกติ ปกติปกติปกติ
ยี่ก็ยาผม
ฮะ ไหน
ยี่ยี่ผม
ไหนกี่ปมกี่ปมไม่ใช่เลย กี่ปมไม่ใช่
เร็ว
อืม
เร็ว
แล้วอะไรแล้วอ๋อ
นี่กล่อง
กินไหมลูก
มา มากล่อง
ขายของอ๋อขายของ
มามามา
โอ้มาเอิญขอไปเล่นขายของไปเล่นทำอะไรลูกขายของ โอ้ยมาเล่นเอิญย้ายมาเล่นขายของกับปิด ไหนอ่ะมีอะไรบ้างเอ่ย ทำอะไรนะคะอันนี้โดนัท มีโดนัทนะ อันนี้กาแฟเดี๋ยวดูดกาแฟก่อน หมดแล้วแม่ค้าซื้อ แตงโมหน่อยค่ะ แม่ค้าซื้อแตงโมหน่อยค่ะแตงโมอยู่ไหนคะ แตงโมค่ะ แตงโมค่ะแม่ค้า
อยากเงา
เออเอียงค่ะแม่ค้าซื้อแตงโมหน่อยค่ะ กินได้มั้งล่ะ โอ้แซ่บ โอ้ยละกำสมๆนี่แซ่บได้เขา คอยบัดสมแห้ง พักยกแป๊บหนึ่ง ตอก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  โอ้ เออดูดน้ำ แก้วน้ำ ดูดน้ำ อร่อยไหมลูก อร่อย อร่อย เม็ดออกมานะคะ เม็ดออกมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาไหม
เอาไหมไหมเอาไหม นี่ค่ะ
ขอขอ
ขอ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 
มา
เอามา ได้เอาไว้ตรงนี้เนาะไว้ตรงนี้เนาะ นะคะ ว้า มาจม จมบ่ อย่าสมบ่ลูก ฮะอย่าจมบ่ โอ้ย เก่งหลายกินมักละกำพี่น้องเอ้ย
ไอ
หืม
ไอ
ไอ เฮ้ยตึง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  ตึงตึงตึงตะรึงตึงตึงตึงรึงตึงตะรึงตึงตึงตึงรึงตึงตะรึงตึงตึง ตึงตึงโจ๊ะตึงตึง ตึงตึงโจ๊ะตึงตึง ตึงตึงตึงตะรึงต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 ะรึงตึงตึงโจ๊ะตึงตึงตึงโจ๊ะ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 ตึงตึง งัวหน่อยงัวหน่อย วัวน้อยวัว วัววัวแหวนวัวไม่ใช่งัว วัว พูดสิ พี่พลอยพูดสิ วัว น้องเพชรพูดสิ วัว ควายสิ ควาย
โอ้ย
ควายไปเลย